คำประทับใจหลักๆที่ลูกค้าไม่ได้พูดคือบอกว่าพี่ลืมไปแล้วถ้าไม่มีคนเตือนเนี่ยแย่เลย มองว่ามันเลยตอบโจทย์ค่อนข้างมากเพราะว่าแต่ละคนต่างมีภาระหน้าที่ของตัวเอง การที่มีใครคอยเตือนในเรื่องสำคัญบ้างก็อาจจะดีกว่า ดังนั้น SMS เนี่ย ผมคิดว่าดีกว่าการใช้แอปพลิเคชันอื่นในการเตือน นะครับเพราะมันง่ายกว่า สวัสดีครับ ผมนายสัตวแพทย์นิด นินวิเชียรนะครับเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลสัตว์สายไหมนะครับ โรงพยาบาลสัตว์สายไหมของเราเนี่ยเปิดให้บริการมาร่วม10 ปีแล้วนะครับตอนนี้เราก็มีการขยายในเรื่องของการให้บริการหลากหลายมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลินิกศัลยกรรมคลินิกโรคหัวใจหรือว่าจะเป็นคลินิกฝังเข็มหรือคลินิกโรคตาด้วยเราก็ยังมีเรื่องของการบริการทางอายุรกรรมต่างๆเพิ่มนอกจากนั้นเราก็ยังมีเรื่องของการอาบน้ำตัดขนหรือว่าเป็น pet shop ทางโรงพยาบาลนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องของ ชีวิตไม่ว่าจะเป็นของทั้งคนของทั้งสัตว์เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีค่าเท่ากัน ดังนั้นเนี่ยคุณภาพของทางโรงพยาบาลเนี่ยจำเป็นจะต้องมีมาตรฐานที่สูง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลทางหน้าบ้านการรับลูกค้าเข้าร้านหรือว่าการรักษา หรือทางหลังบ้านการเก็บเวชระเบียนหรือการติดตามลูกค้าเพราะว่าบางครั้งการนัดหมาย เจ้าของอาจจะลืมได้ซึ่งส่งผลต่อชีวิตของสัตว์ได้เหมือนกัน ดังนั้นบางครั้งเนี่ยทางโรงพยาบาลเราจำเป็นจะต้องนำเรื่องของการทำ SMS Marketing เข้ามาร่วมด้วยเพื่อในการนัดหมายลูกค้าต่อไป ก็ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับก็เมื่อก่อนต้องเข้าใจก่อนว่าก่อนจะมี ระบบเหมือนโซเชียลปัจจุบัน การจะติดตามลูกค้าเนี่ยเราใช้การโทรศัพท์นัดหมาย ข้อดีคือเราสามารถติดตามลูกค้าได้ แต่ก็มีข้อเสียบางครั้งลูกค้าเขาติดธุระเขาไม่สามารถรับสายเราได้ หรือว่าบางครั้งก็ให้เบอร์มาผิดเรื่องของการใช้ SMS นะครับข้อดีข้อแรกคือว่าเริ่มต้นเราเริ่มจากการลองส่งกันเองดูก่อน ลองส่งทั่วไปดูลูกค้าชอบลูกค้าจะมองเห็นว่า เขาไม่จำเป็นต้องไปเปิดอะไรมันก็ขึ้นมาแล้ว ถ้าเราต้องมาทำทุกเคสด้วยตัวเองก็เริ่มมีความลำบากขึ้น รวมไปถึงว่าบางคนอย่างผู้สูงอายุบางครั้งเขาก็ไม่ได้เล่นพวกแอปโซเชียลต่างๆการใช้ SMS เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์มาก เครื่องมือเราได้มาตรฐานแล้วระบบหลังบ้านเราก็ต้องได้มาตรฐานด้วยเช่นเดียวกัน ทีเนี้ย ณ ปัจจุบัน พอเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มมีโซเชียลเริ่มมีอะไรมากขึ้นเหมือนจะดีขึ้นแต่บางครั้งก็มีบางคนก็ไม่เปิด มีไว้เปิดอาทิตย์ละครั้งเปิดเช้าเปิดเย็นซึ่งบางครั้งมันเลยนัดของเรา ก็เลยมองในแง่ของการที่ว่าถ้าเราทำในเรื่องของการส่ง SMS ล่ะ เราจะอาจจะลูกค้าจะเห็นได้โดยที่ไม่ต้องเปิดอะไรก็ได้ ก็หลังจากที่เราได้เริ่มมาใช้ในเรื่องของ SMS Marketing นะครับของ SMS2PRO เนี่ย เรื่องของการนัดหมายของเราเนี่ยถือว่า ลูกค้ากลับมามากกว่า 90% ก็คือเป็นการตอบรับจากทางลูกค้านะครับทุกคนชอบเนื่องจากว่าเหมือนกับว่าเขาได้มีคนคอยเตือนเขา ถึงว่ากำหนดนัดหมายดังนั้นเนี่ย มันเหมือนเป็นผู้ช่วยของเขาอีกหนึ่งแบบ ซึ่งผมคิดว่าทาง SMS2PRO เนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ตรงนี้พอสมควรเลย ดังนั้นผมเลยมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แล้วก็ถือว่าดีทั้งต่อตัวเราแล้วก็ต่อลูกค้าของเราด้วย ความปลอดภัยนะครับก็ เรื่องของการใช้ SMS2PRO เนี่ยเท่าที่ใช้มาเราสามารถตั้งชื่อในหัวข้อของผู้ส่งได้ดังนั้นทางลูกค้าก็จะสามารถทราบว่าใครเป็นคนส่ง ผมคิดว่าตรงนี้ทำให้ลูกค้ามั่นใจกับเรามากขึ้น เขาจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเป็นมิจฉาชีพส่งมาหรือเปล่าเพราะบางครั้งลูกค้าเขาก็ไม่ได้เมมเบอร์โทรศัพท์ของทางเราเอาไว้แต่เขาจะเห็นเบอร์ของเราได้เป็นชื่อของเรา ขอฝากเรื่องของโรงพยาบาลสัตว์สายไหมด้วยนะครับทางของโรงพยาบาลของเราตั้งอยู่ที่ถนนสุขาภิบาล 5 ตรงซอย 86 นะครับโรงพยาบาลของเราจะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าปิด 2 ทุ่ม มีคุณหมอประจำทุกวัน ถ้าต้องการพบคุณหมอเฉพาะทางก็สามารถโทรมานัดได้เลยนะครับที่เบอร์ 085 4848 999 หรือบางคนสะดวกทางโซเชียลก็มีเป็น Facebook Fanpage นะครับเป็นโรงพยาบาลสัตว์สายไหมเลย ครับขอบคุณนะครับ